Light fury สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอมาคุยหลังแข่งอัปเดตกันแบบขยี้ขยี้ซะหน่อยนะครับ ถ้าชอบฟังกันยาวๆเพลินๆแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปฟังกันได้เลยครับ หลัง Division หนึ่ง DPC สองพันยี่สิบสาม ทัวร์หนึ่งเพิ่งแข่งจบกันไปนะครับ หลายๆคนที่ไม่ได้ตามดูแข่งอาจจะตามไม่ทันว่าทำไมทีม Secret ซึ่งมีดีกรีเป็นรองแชมป์ TI ปีล่าสุดนั้น ถึงจบอันดับโหล่ของ Division หนึ่ง แถมร่วงลงไปเล่นใน Division สอง ในทัวร์ที่ สอง ทัวร์ข้างหน้าอีกด้วย แบบเรียกได้ว่าแทบหาชัยชนะไม่เจอ แถมทำสถิติใหม่ของทีมแพ้ติดต่อกัน สิบ เกม ก็เป็นแผลเก่ามาจากรอบชิง TI สาม เกมด้วยนะ แล้วก็บวกกับ DPC อีก เจ็ด เกมนะครับ รวมเป็นแพ้ติดต่อกัน สิบ เกม ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับทีม Secret ชนะได้แค่ match เดียวครับ ตอนเจอกับทีม ITB เกิดอะไรขึ้นกับทีม Secret กันวันนี้เราจะมาคุย และก็ขยี้ไปเรื่อยกันครับ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะคนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ ทีม Secret ครับ ทีมที่ได้ชื่อว่ามีจุดเด่นในเรื่องของ draft อัจฉริยะของ puppey สุดยอดกัปตันแห่งโลก Dota ทู ที่ในบรรดา pro player ก็ต่างยกย่องให้ว่าเป็น drafter หรือคน draft อัจฉริยะที่สู้ด้วยยากมากๆ ในยุคปี สองพันยี่สิบ ครับ ทีม Secret มีผลงานที่น่าจดจำคือกวาดแชมป์ แปด ทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันได้ แถมช่วงนั้นเนี่ยโหดมากๆ ตบหลายๆทีมในรอบชิงด้วยสกอร์ สามศูนย์ จนมีคนล้อว่า Welcome to Club สามสิบ นะครับ ใครจะเป็นเหยื่อรายถัดไปที่จะเข้าคลับคลับนี้ โดยรวมมีผลงานมาตรฐานค่อนข้างเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดนะครับ แต่ก็จะมีแย่แย่บ้างในช่วงปีที่แล้วเนี่ยแหละที่เกือบจะไม่ได้ไป ที ไอ กัน แต่ล่าสุดนะครับหนักกว่านั้น หนักที่สุดที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ทีม Secret เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นจุดดิ่งสุดต่ำสุดของทีม Secret และก็แฟนๆทีม Secret ด้วยนะ เชื่อว่าถ้ามาจากอดีตการสักปี สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย แล้วบอกว่าทีม Secret จะลง Division สอง หรือว่า puppey จะ draft แบบนี้ คงไม่มีใครเชื่อแน่นอนครับ ว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้ ทั้งฟอร์ม player ในทีมที่แทบจะไม่เห็นจุดเด่นอะไรเลย เชิงประสบการณ์ยังพอมีให้เห็นบ้างนะ จากความเก่าของ puppey ประสบการณ์การ call fight ตั้งรับได้ดีมีเชิงเวลาที่สู้กับทีมที่ประมาณ tier สองอะนะ แต่กับทีม tier หนึ่งนี่คือไม่ใช่เชิงไม่พอนะครับ เพราะว่า player แต่ละคนนี่คือวัดกับทีมอื่นเขาไม่ได้เลย พอประกอบกันเลยกลายเป็นกลุ่มอะไรสักอย่างที่เน่าเฟะ ยังหาจุดเด่นไม่เจอ ส่วน draft ที่เป็นจุดเด่นของทีมตอนนี้ก็กลายเป็น draft หนึ่งมิติไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าหยิบตัวไหนมาก็คือเดาได้หมดเลย รู้หมดว่าใครจะเล่นอะไรแถมยังปฏิเสธ meta patch ปัจจุบันด้วยอย่างกับพิกกี้ซะอย่างนั้น พูดถึงเรื่อง meta แล้วขอย้อนกลับไปช่วง TI ที่ผ่านมาหน่อยนะครับ patch นั้นเป็นยุค Wraith Pact Enjoyer ซึ่ง Offlane ส่วนมากก็จะเป็นตัวออก Wraith Pact แม้ว่าจะเป็นยุค Offlane สไตล์ Semi Carry ตัวแบกก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดู เค พี ของ Talon ในเวลานั้นเนี่ย เวลาเล่น Dawnbreaker เนี่ยก็ยังเล่น Wraith Pact เลยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากการที่ให้ตัว core เป็นคนออก จะได้ไวกว่า sup ทำให้ timing ช่วง สิบห้า นาทีเนี่ย เราก็จะมี item ชิ้นนี้กันแล้วสำหรับเล่น team fight ทีมไหนมีก่อนก็ได้เปรียบใน team fight กว่าทีมฝั่งตรงข้ามที่ยังไม่มีมาก พูดถึงทีม Secret ในตอนนั้นเนี่ย ตั้งแต่เจอกับ Tundra ในรอบชิงสายบน แล้วก็รอบชิงชนะเลิศแถมในรอบชิงสายล่างที่เจอ Liquid เนี่ยรวมทั้งหมด เก้า เกมนะ ทีม Secret ออก Wraith Pact แค่ สอง เกมครับ พูดง่ายๆคือณตอนนั้นเนี่ยทีม Secret ก็ไม่ใช่ Wraith Pact Enjoyer ไม่ได้ไปกับ patch เท่ากับ Tundra นะ แล้วคนในทีมที่ออกเนี่ยก็เป็น puppey ด้วยไม่ได้ให้ offlane ออกเหมือนกับทีมอื่นๆนะครับ อันนี้ผมว่าสังเกตตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละว่าทีม Secret เนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วม Meta กับเขาอย่างเต็มตัวขนาดนั้นนะ แล้วพอมาตอนนี้ครับยุคที่ offlane เขาเลิกเล่นตัวแบกกันแล้วนะครับ ต้องเล่นซื้อ Garden Greave ซื้อ Aura แทน Wraith Pact แต่ Secret เนี่ยก็ยัง draft อยู่อย่างยุค TI ครับ ซึ่งผมมันจะจี้บ่อยๆนะว่าเออเพราะว่าเรโซเนี่ยเขาชอบเล่นสไตล์แบบ semi carry กึ่งกึ่งตัวแบกอะตั้งแต่สมัยตอนนั้นแล้วนั่นก็เป็นจุดเด่นของเขา ซึ่งมันกลายเป็นจุดอ่อนในเวลานี้ ซึ่งพอเข้าใจว่าเรโซเขาถนัดแบบนั้นนะ แต่ถ้าพี่ไม่ปรับตัวให้เข้ากับ patch เนี่ยมันก็เสียเปรียบอะครับ แล้วผลงานมันก็จะเละๆหน่อยด้วยนะ แบบที่เห็นตอนนี้แล้วก็จะให้รอ patch วนมาหาแบบ เอ ที เอฟ Niko Baby นี่ก็คงคาดหวัง TI ไม่ได้นะ อ่ะเราพูดถึง draft กันต่อครับผม draft เนี่ยเป็นอะไรที่งงมากๆเลยนะสำหรับทีม Secret ในทัวร์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย จนแชทช่องเราเนี่ยต้องตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่า ที่ puppey draft แบบเนี้ยเป็นเพราะว่าอยากจะตามใจเด็กในทีม คือให้พวกเด็กๆเนี่ยมันเห็นว่า draft และ pick กูเก่งของพวกคุณเนี่ยมันแย่ขนาดไหนหรือเปล่า จะได้หาเรื่องยึดอำนาจเป็นเผด็จการได้ง่ายในทัวร์ถัดไป บอกแล้วให้เชื่อฟัง draft พี่ เดี๋ยวพี่พาชนะให้นะ เลิก pick กูเก่งอะไรพวกนี้ซะ เนี่ยคือแบบทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเลย นี่คือทฤษฎี <laughs> สมคบคิด คิดกันเล่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง draft แบบเรียงเกมเลย เพราะว่าเป้าหมายของคลิปนี้คือเราจะมาขยี้อยู่แล้ว เริ่มจาก match เปิดสนามครับ มาเจอกับทีม Liquid นะ เละ เกมหนึ่งครับ พี่ปี้กด Razor มาให้ Crystallis มันเล่นเว้ย กดตัวกูเก่งแบบไม่มีเหตุผลเปิด draft ไวด้วยนะ จะบอกว่า draft flex ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่น offlane Razor กันแล้วนะครับ ก็เลยโดน pick counter pick มาอย่างรวดเร็วอย่าง Morphling สวนมาไม่พอกด Ember ให้บูมอย่างมั่นใจว่าจะใช้ฝีมือสู้ Batrider ได้ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นผมงงมากเลยว่าเฮ้ยทำไมกด Ember มาสู้ Bat วะ ใครเป็นคนตัดสินใจ choice นี้ puppey หรือว่าเป็นบูมที่แบบว่าพี่ครับผมเชี่ยว เดี๋ยวผมโชว์เองว่าเคาน์เตอร์ยังไง แต่ว่าผลสรุปที่ได้คือเลนกลางเละระเบิดไม่ได้โชว์ของนะครับ ส่วน Razor Carry ก็นอก meta ครับอย่างฝืน สรุปสั้นๆเกมนี้คือเละอนาถแพ้ draft เลนไม่ผ่าน แย่ทั้ง draft แย่ทั้งฝีมือผู้เล่น ถัดมาเกม สอง ครับผม draft แบบโคตรมึนครับผมกด Razor carry เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมมาคือกดเลโซมิลาน่า offlane ครับผมเข้าใจว่าเลโซมันชอบเล่นนะแล้วมันเคยเล่นได้ก็ตอนช่วงก่อน TI มันเป็นเทรนด์มาจากอาณานะ แล้วก็เอามาใช้แข่งกันด้วย ผมก็ได้เล่นเหมือนกันช่วงช่วงนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Red Pack Enjoyer ไงมิลาน่า offlane มันไม่ใช่ฮีโร่แบบนั้นไง แล้วตอนนี้มันก็ meta ใหม่แล้วครับ เราไม่ต้องการมิลาน่า offlane แล้วเว้ย ยังไม่พอครับ เพิ่มความเร็วระยำด้วยเลอแช็กหลัง sniper ด้วยก็คือให้มันไปแพ้เลน ไม่รู้ว่าคิดยังไง เพราะว่าเลอแช็กมันแพ้ snipe ไง มันเอาเลน ก็พูดง่ายๆคือ โดนแก้ทางทั้งเกมอีก เพราะว่ามันโดน counter pick กันหมดเลย ตามด้วย Liquid เขามี Tiny ไว้โยนม้าไปลุมกระทืบอีกอะสรุปสั้นๆ สองเกมนี้ก็คือเละเหมือนเกมหนึ่งเป๊ะ ต้องบอกอะไร สรุปสั้นๆ เกม สอง นี้เละเหมือนเกมหนึ่งดิ เออ match เปิดสนามแบบเขาทำอะไรของพวกเขาวะเนี่ยทีม Secret นะครับ แค่เปลี่ยน player คนเดียวมันเปลี่ยนหนักขนาดนี้เลยเหรอผลงาน จนคนล้อนว่านิชาคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของทีม Secret พอนิชาหายไปทีม Secret ก็เลยไม่เหลืออะไรเลย ซึ่งก็ถ้าย้อนกลับไปดูผลงานปีแล้วก็จะรู้ว่านิชาแบกมาตลอดนะ แล้วก็มา peak ในช่วง TI peak ในช่วง TI ที่ว่าหมายความว่าทุกคน peak ขนาดคริสตัลลิสก็ peak มันก็เลยพาทีมมาได้ไกลขนาดนี้ แต่พอมาถึงตอนนี้ครับ ฟอร์มทุกคนก็กลับไปสู่จุดไฟมอดเหมือนเดิม ถัดมาครับ match ที่ สอง ครับผม match OG เละไม่มาก เป็น match ที่ gameplay ดีขึ้นมาหน่อยครับ ถ้าเทียบกับ Liquid คือ Liquid เขาเก่งมากนะ มันก็เลยดูขาดมากๆ พอมาเป็น OG ที่ได้ต้องเจอเป็นทีมที่สองเนี่ย มันก็เลยดูดีขึ้นมาหน่อย มีภาพตัวอย่างให้เปรียบเทียบจาก match แรกตอนเจอ Liquid ที่ผ่านมา แต่ draft ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีก็คือเกมหนึ่งครับ พี่ปี้แกปล่อยลีน่าแล้วไปแบน Hoodwink ที่โคตรจะไม่ success ของมิชาเว้ย เป็นตัวที่มิชาเล่นบ่อยและแชทก็มักจะขยี้กันบ่อยว่าแม่งไม่ success กดทำไมนะก็คือเล่นแล้วไม่รุ่งนะครับสำหรับ Hoodwink ของมิชาแถม Hoodwink sup ห้ามันก็ไม่ใช่ meta ด้วยนะ แล้วก็ยังคง draft เอาใจคู่หูเรโซซายักอีกต่างหากครับว่าฉันจะต้องได้เล่น combo ด้วยกัน แท็กกี้ตัวเก่งซายักที่ไม่ค่อยจะว้าวแล้วในยุคนี้ แถมด้วยมาซี่ sup ห้าที่ส่วนตัวมันควรจะเล่น sup สี่อะแล้วพอพี่ไม่มีเงินก็เละนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเพราะว่า puppey แก spam มาซี่ sup ห้าใน rank มา แกก็เลยติดมาเล่น เกมนี้โดยรวมก็ draft ทำร้ายตัวเองอีกตามเคยครับ gameplay ก็สู้ OG ไม่ได้ ถัดมาเกม สอง ครับผมเกมนี้ดูดีมี concept ขึ้นมาหน่อย แถมมากับไอเดียแปลกอย่าง Alchemist นะ แต่ปรากฏว่าจัดเลนกับเอา แอล ซี มาแก้ทาง Brood โดนเขาสลับเลนครับผม เลนข้างเลยออกมาไม่ดีเท่าที่ควร แอล ซี จนเกม Alchemist ผิดแผนระเบิดไปอีก สรุปให้ว่าเกมนี้เนี่ยดีที่สุดนับจากเกมก่อนๆที่เล่นมาทั้งหมด สี่ เกมนะ แมตช์ถัดมาครับ แมตช์ที่ สามครับผม แมตช์ Gladiator ครับ ให้คำนิยามว่าเละได้ที่ เป็นแมตช์ที่มีพัฒนาการดีขึ้นนิดนึงครับ แต่ก็แค่นิดเดียว เกมหนึ่งครับผม Secret มั่นใจปล่อยแผน ไอ โอ Leshrac ที่ Gladiator เล่นเข้มมาก พูดง่ายคือทุกคนรู้ครับ puppey ก็น่าจะรู้แต่ตั้งใจปล่อย เพราะคิดว่ารับมือได้ ถ้าใครดู Gladiator มาตั้งแต่ตอนที่เขาเปลี่ยนชุดผู้เล่นใหม่ เปลี่ยนมาเป็นควิน แล้วตั้งแต่ทัวร์ตอนก่อนปีใหม่เลยนะ ไอทัวร์ BetBoom ก่อนปีใหม่จะรู้เลยว่า Gladiator ชอบเล่น ไอ โอ Leshrac เพราะ Leshrac เป็นตัวเก่งของควิน แล้วเราก็เล่นคู่กับตัวที่มันสามารถจะ global gank ได้ กลายเป็นแก๊งมาเฟียคุม map นี่เป็น signature เป็นสูตรเด็ดของ draft เขาเลย ซึ่งในเกมนี้ครับ ก็ได้ draft Sniper ให้กับบูมได้เล่น ก็คือ matchup เนี่ยชนะเลนสักที เพราะก่อนหน้านี้บูมไม่ชนะเลนเลย พอเป็นฮีโร่ที่ชนะได้มันก็ชนะได้ตามที่มันควรจะเป็นแหละ แต่ไม่ไหวครับ draft draft ดอน carry มาครับ ยังกระติดอยู่ในยุค TI แถม phase สองได้ไม่แบน Nature's Prophet ของ Ace ที่เราคุยกันไปว่าเป็นแผนมาเฟียคุม map นะ ทั้งทั้งที่ใครๆก็รู้นะครับ ถึงจะดูเละไม่มากครับ แต่พอ fight จริงๆแล้ว Sniper ก็โดนล้วงกระทืบยับยับแพ้แบบ one side ตามเคย พัฒนาการดีขึ้นจริงๆ แต่แค่นิดเดียว เกม สอง ครับผมหนักยิ่งกว่าครับผม เพราะฝืนอีกแล้วมิลาน่า offlane เรโซครับผมเป็น last pick ที่ไม่มีเหตุผลและไม่มี Impact เลยแถมด้วย Sven carry เพื่ออะไรก็ไม่รู้ตามด้วย Enchant Puppey ที่ไม่เลิกเล่นสักที สุดท้ายกลายเป็นฝั่งตรงข้ามต่อ combo ไล่ kill กันสนุกสนาน แพ้ไปอีกแมตช์ แมตช์ที่ สี่ ครับผม แมตช์ Entity ให้คำนิยามว่าเละใช้ได้ เป็นแมตช์ที่ชนะได้เกมหนึ่ง แต่เราจะไม่พูดถึงเกมที่ชนะ เรามาเพื่อขยี้ความพ่ายแพ้นะครับ ผมมักจะพูดอยู่บ่อยๆว่า Entity เนี่ย มักจะชอบ draft ระเบิดตัวเอง แล้วหลายๆคนก็มักจะรู้กันว่ามันเป็นที่ draft pick ของโทบิ ส่วนมากคนจะชอบแบบพูดประมาณว่า Entity ชนะแพ้อยู่ที่ pick โทบิเว้ย มาพูดถึงแมตช์ Entity กันเกมหนึ่งครับผมเลือกปล่อยเทรียนคาตามิตัวเก่งให้ฝั่งตรงข้ามเล่น แล้วก็กด Invoker ตัวเก่งบูมมาแก้เลน Batrider ครับผม แต่เพราะว่าเล่น Quas Wex เนี่ยมันสู้พลัง meta Bat ไม่ชนะนะครับ เพราะว่า Batrider เนี่ยที่โดนเคาน์เตอร์ก็แค่ฟาร์มมาสู้ แถมฟาร์มเก่งกว่า Invoker Quas Wex กลายเป็นเกมที่ mid โคตรหนักไม่มีคำว่าแบก ซึ่งเกมนี้ครับก๊อกกับเยฟซอก็ดูเกมเกมนี้อยู่นะใน stream ถึงอุทานว่านั่น mid พวกเราเนี่ย mid กับพวกเรา สามสิบห้า นาทีมีแค่ Witchblade กับ Force Staff ไหนจะ Morphling หลอนๆของ Crystallis อีก draft อาจจะเสียเปรียบครับผม แต่ gameplay เนี่ยหนักยิ่งกว่านะ
Big. Boom is dead. Man, this is my mid? He has Witchblade four step, that's it? Oh my god. <laughs> I thought he had the B K B or something. What the fuck? That's so little. They killed three.
This is my mid.
Oh my god, dude.
ส่วนเกม สาม ที่ทีม Secret แพ้เนี่ย คือทำเลนไม่ค่อยได้ดีนะ แล้วก็แถมเจอตัวเก่ง ก็คือเทรียนคาตามิบรูของโทบิแล้วก็ Invoker Stormstormer โชว์ patch นี้เขาต้องเล่น Exhaust ครับผม gameplay โดยรวมก็คือสู้อีกฝั่งไม่ได้นะทีม Secret แมตช์ถัดมาแมตช์ที่ ห้า แมตช์ Tundra อันนี้ให้คำนิยามว่าเละเป็นตัวประกอบครับผม แมตช์นี้คือจืดจางแบบไม่มีบทเลย เกมหนึ่งกด pick support ตามใจชอบ Enchantress Puppey Techies Zayac แถมยังกด Carry ซี เค ไว จะบอกว่ากดมาหวังเลนแข็งๆ ชนะ Beastmaster สามสิบสาม ก็นะ แต่ว่า Beastmaster สามสิบสาม ก็อย่างที่รู้มันปาขวานซ่อมมันไม่เคยเลนจม แต่สุดท้ายผลก็คือแพ้เลนครับ แถมต่อเนื่องโดนนากาเลอแชกเคาน์เตอร์อีก เละ แพ้แบบทำอะไรไม่ได้ โดน ที ไอ มายังไงก็คือเละแบบนั้น จะบอกว่าเละยิ่งกว่าก็ได้ เพราะไม่มีนิชาแล้ว ส่วนเกม สอง ครับผมก็กลายเป็นเกมที่เราศึกษา Spectre Skitter กันนะ ถ้าจำกันได้ ก็โดน Tundra Dota เดิมๆทำ creep ฟาร์ม repeat reset วนๆไป แมตช์ที่ชนะมีแมตช์เดียวครับผม ก็คือแมตช์เจอ ITB แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่นึกว่า Secret มันจะตื่นแล้วอะแบบวางไอ้พวก pick กูเก่งพวกนั้นทิ้งไปแล้วเว้ยเพราะ draft เกมเนี้ยตอนที่เจอ ITB มัน draft ปกติเว้ย แล้วด้วยเชิงประสบการณ์ที่เหนือกว่าเนี่ย ก็เลยทำให้ ITB เนี่ย ไม่สามารถเอาชนะ Secret ไปในแมตช์นี้ได้ เป็นแมตช์เดียวเลยที่ Secret แบบ draft ตาม meta จริงๆสักทีนะครับ just pick good hero ผม ทั้ง gameplay ที่เหนือชั้นกว่า แล้วก็เชิงแล้วก็ประสบการณ์ของกัปตันมันเหนือกว่า แต่หลังจากที่เราก็คิดว่าเอ้ย Secret จะ comeback กลับมาแล้วเว้ย พอมาเจอ Nigma ใช่ไหม เป็นแมตช์ที่ ปิดท้าย แมตช์สุดท้ายของ DPC ตอนแรกก็คิดว่าเออ น่าจะพอสูสีกัน เพราะว่า Nigma เขาก็หาตัวเองเจอแล้ว Secret ก็เหมือนจะเลิกเลิกดื้อกับ Meta สักที เข้าร่วม Meta เห็นว่าปรับปรุง draft มาแล้วครับตอนเจอ ITB แต่ไม่เข้าใจเว้ยพอแข่งกับ Nigma ดันกลับมา draft ตัวสบายใจของแต่ละคนเหมือนเดิม พวกตัวกูเก่งของ Crystallis ถึงขนาดต้องโยกลีน่าไปเล่น mid อะซึ่งไม่เข้ากับ patch มาก ๆ เลยเว้ย และเป็นการเล่นลีน่าที่หนักที่สุดในทัวร์นาเมนต์เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย Nigma เขาก็เล่น pick กูเก่งเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเขาหาตัวของเขาเจอแล้วเว้ย คือ gameplay ของ Secret อะมันหาจุดเด่นของทีมไม่เจอว่าทีมนี้มันเด่นอะไรกันแน่ แต่ Nigma เนี่ยเขาหาเกมไวของเขาเจอเว้ย นั่นคือแนวทางที่เขา success อ่าเราพูดถึง draft คร่าวๆกันไปในแต่ละแมตช์แล้วนะครับ คราวนี้มาพูดถึงฟอร์มของผู้เล่นแต่ละคนกันบ้าง ว่าผมคิดอย่างไรบ้างกับผู้เล่นของแต่ละคนในทีม Secret คนแรกที่อยากจะพูดถึงก่อนคือบูมนะครับ พูดถึง mid คนใหม่ก่อน เรียกได้ว่าไม่มีทางมาแทนที่หรือเทียบนิชาได้เลยนะครับ ผลงานถือว่าเป็นจุดอ่อนของทีม เชิงสู้ mid คนอื่นในระดับเดียวกันไม่ได้ ถ้าไม่ใช่matchup ที่ draft มาเพื่อชนะเลนเนี่ยก็คือแทบจะเล่นไม่ออกเลยฮีโร่ตัวเก่งของบูมอย่าง Invoker เนี่ยก็เล่นไม่ออกเช่นเดียวกันไม่ได้โชว์ของเหมือนกับ Invoker Stormstormer เขานะ ยุคนี้เป็นยุคที่ Invoke Exhaust ได้โชว์ของเว้ย Stormstormer บี ซี เอ็ม พวกนี้ แล้วพอ mid เล่นไม่ค่อยชนะครับ มันก็เลยลามมาที่ carry คือหลายๆคนเนี่ยจะไปโทษ Crystallis นะ เป็นคนที่โดนเพ่งเล็งมายาวนานตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้ว แต่ว่าดันทำผลงานได้ดีเกินคาดใน TI ก็เลยอาจจะทำให้ไม่โดนเตะ พอเปลี่ยน mid มาเนี่ย ช่วงต้นเกมของทีมมันก็เละไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สบายเหมือน mid คนเก่า mid คนใหม่มันคุมเกมไว้ไม่อยู่ อันนี้ผมคิดในใจเลยว่า หลายๆคนอ่ะคือเห็น blame Crystallis กันแต่ผมดูๆแล้วคือ ก็เพราะว่า mid มันแพ้เลนข้างมันก็ระเบิดตามไปด้วย เกมมันจืดมากๆจนทำอะไรไม่ได้ดังนั้นมันจะแบบจะถามว่า เฮ้ย Crystallis เล่นไม่ดีเหรอ ก็ก็ใช่ในบาง play แต่โดยรวมคือมันไม่มีอะไรให้เล่นเว้ยมันเล่นไม่ได้เว้ย แล้วปัญหาอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวก pick ตัวกูเก่งของ Crystallis เนี่ย มันกลายเป็น pick เจ้าปัญหาที่ทำให้ทีมเล่นยากครับผม ถ้าเล่นแต่ตัวสบายใจไม่เล่นตาม meta เนี่ย ก็อาจจะไม่ควรค่าแก่การปั้นต่อนะ ถัดมาเป็นคู่หูที่คนไม่ค่อย blame กัน แต่ผมก็มองว่ามันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันแหละ ก็คือ Resolution กับสายักเรามาพูดถึง Reso ก่อน หลายๆคนมองข้ามไปครับ แต่ผมมองว่าณตอนนี้เพราะ meta มันเปลี่ยนไปจากจุดเด่นของเรโซที่เล่นเป็นกึ่งๆตัวแบกอีกคนหนึ่งเป็น semi carry อีกคนหนึ่งแต่ตอนนี้มันกลายเป็นข้อเสียของทีมเว้ยเพราะว่าเรโซมักจะต้องการเล่นฮีโร่สไตล์ semi carry ซึ่งทำให้ต้องมีคนฟาร์มเพิ่มใน draft แล้วกว่าจะเล่นได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเว้ยยิ่ง mid จืดแบบเนี้ยสิบห้าถึงยี่สิบนาทีแรกของเกมเนี่ยยิ่งเละเข้าไปใหญ่เลยคุณลองไปดูทีม Secret ในแต่ละเกมได้ว่าถ้าเรโซเล่นตัวฟาร์มเนี่ยที่ต้องสตาร์ทด้วยฟาร์มนะแบบวิเศษดูม แอล ซี มิราน่าเอาจริงก็นับ Primal ไปด้วย Primal เล่นได้ก็จริง แต่ถ้าโดน Counter Pick Primal ต้องการ บี เค บี แล้วพอ mid มันเล่นไม่ได้เนี่ย แล้วก็บวกกับไอ้ sup pick แปลกๆด้วยนะครับ คือ mid จะเดินเกมได้ มันไม่ได้หมายความว่า mid คนเดียวมันจะเล่นได้นะเว้ย เหมือนหลายๆครั้งอะที่เราเห็น draft Puck ทำไม draft Puck มา Puck ทุกคนเข้าใจว่าคือตัวทำเกม แต่ทำไมมันถึงทำเกมแล้วไม่ success หรือเช่น Tusk ก็เหมือนกันฮีโร่มันเป็นฮีโร่ขนาดเดียวกันคือฮีโร่แบบเปิดจังหวะต่อ combo แต่จริงๆแล้วมันควรจะมี damage ของ support อีก สอง ตัวมาเล่นประกอบด้วย ถ้า sup หยิบฮีโร่ที่มันไม่ได้เข้ากับ mid เดินเกมมาเนี่ย มันก็ไปกันคนละทางเว้ย มันก็เล่นไม่ออก นี่คือ mid ก็จืด sup pick ก็ประหลาด ไม่เข้ากับ patch มันไม่เคยดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะสำหรับสามองค์ประกอบนี้ของ Team Secret ฉะนั้นในเวลาไปดู Team Secret เล่นใน DPC ทัวร์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เกมมันก็เลยดูเหมือนไม่มีใครทำอะไรครับ นอกจากฟาร์ม แล้วก็โดนกระทืบ แล้วก็one side แบบเหงาๆ แบบที่ sad อะแล้วก็เลโซซายักเขาต้องการจะเล่นฮีโร่ combo ด้วยกันนะ ซึ่งมันเคยเป็นจุดเด่นไว้ตอนเขาเข้ามาในทีมใหม่ๆ มันดูดุ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นข้อจำกัดครับผม กลายเป็นจุดอ่อนไป พูดถึงซายักซายักเล่น sup สี่เนี่ย มันก็ไปไม่สุดเพราะ puppey คอยแย่งที่ฟาร์มอีกเว้ย คือ puppey เนี่ยเขามีแนวทางในการเล่น support ของเขาที่เป็นจุดเด่น และตอนนี้ก็เป็นจุดอ่อน เพราะว่าไอฮีโร่ meta มันไม่เข้ากับจุดเด่น puppey ก็คือ support ที่เน้นฟาร์ม scale ไป late game แล้วก็ช่วยแบกได้ แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็เลยแบบไม่ค่อยได้แตะฮีโร่ meta เท่าไหร่ฮีโร่ที่ puppey เล่นจะมีเบนทักซ์มาซี่เอนชานซึ่งไม่เข้ากับ sup ห้าเลย ในยุคปัจจุบันเบนก็ไม่ใช่ตัวที่ฟาร์มได้ดี เล่นแล้วก็เสียเปรียบพวก sup meta ตัวอื่น ทักมีทำ creep ก็จริง แต่มาเล่นเป็น sup ห้ามันก็โลภไปหน่อย มาซี่ puppey เขาเล่นเยอะใน rank เขาก็เลยเอามาเล่นเอนชานก็เป็นตัวเก่งเขา แต่มันก็ไม่ได้เข้ากับ patch patch นี้นะครับ ผลงานโดยรวมคือทีม Secret กลายเป็นทีมที่ไม่สนุกในการรับชมไปเลยครับ draft ฝืนกับยุคสมัยปัจจุบันมาก ๆ แถมด้วย gameplay ที่ไร้หัวเพราะว่า mid lane ทำอะไรไม่ได้ offlane ก็ฟาร์ม ก็เลยมีแต่สอง sup ที่ทำได้แค่ตัด smoke lane ก็งง gameplay นอกจากจังหวะจังหวะตัด smoke สวยๆ จากการอ่านเกมของ puppey แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยนะต่อให้บูมชนะ matchup มาได้เนี่ย มันก็ดูจะได้เล่นต่อไปเพิ่มอีกแบบ สิบถึงสิบห้า นาทีแค่นั้นเอง เช่นเกมที่เจอ Gladiator ส่วนตัวผมมองว่าทุกคนมีปัญหาหมดครับ ไม่ใช่แค่บูมหรือว่าคริสตัลิสจุดเด่นนะตอนนี้ของทีม Secret ชุดนี้คือหาไม่เจอ จุดอ่อนคือทุกอย่าง ถ้าเอา Secret ไปลงแข่งทัวร์นาเมนต์ Division สอง ตอนนี้หรือว่าทัวร์นาเมนต์ tier สองเนี่ย แบบเจออาริอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือคิดว่าน่าจะสูสีเลยหรืออาจจะอาจจะบอกว่าสู้ไม่ได้ก็เกินไป ผมคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะสูสี เพราะว่าความเป็นเป็นงานของ puppey ประสบการณ์เชิงของเขาน่าจะช่วยทำให้ได้เปรียบกว่าทีม tier สองอื่นๆ แต่ตอนนี้ Secret คือทีม tier สองอย่างแท้จริง ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวลือออกมาครับว่า Secret จะดึงแรมซี่ที่ล่าสุดออกจากทีม Dark Side แล้วนะ มาเล่นแทนในตำแหน่ง carry แทนใน Crystallis ไม่ปั้นแล้ว อันนี้เป็นข่าวลือนะ แล้วก็มารีนครับผม mid แก๊งพวก creep wave อะที่ผมชอบล้อบอกว่าชอบเล่น Timbersaw mid lane ตัวเก่ง มาแทนบูมเหมือนกัน อันนี้เป็นข่าวลือที่ออกมาจากฝั่งแบบโซนรัสเซียนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าระดับฝีมือของสองคนที่อยู่ในข่าวลือเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ แล้วมันก็จะจบลงด้วยผลงานระดับเดิมๆ เพราะว่าทุกทีมเขาล็อกกันไปหมดแล้วอ่ะเขามี player ของเขาแล้วโอกาสที่จะมาหา player รายทางระหว่างซีซั่นเนี่ย ก็ยากนะ เพราะว่าคนเก่งๆเขาก็ไม่ปล่อยมา แล้วมันก็ไม่หลุดมา เพราะทีมเขาก็ success ดี Secret ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีแรกครับผมที่ไม่ได้ไป ที ไอ แต่ผมก็แอบล้อๆไว้แล้วนะว่า Secret ดูจากฟอร์มแล้วน่าจะได้ last chance qualify ถ้าได้ไปอะนะ เดี๋ยวต้องปรับกันอีกเยอะครับผม แล้วก็ต้องลุ้นกับ patch หน้าด้วย แต่จริงๆผมเคยมีแนวคิดนะว่าถ้าเลโซมันชอบเล่นฟาร์มมาก เลโซเป็น carry เก่า ก็เอาเลโซมาเล่น carry ไว้ แล้วก็หา offlane คนใหม่ แต่พูดแบบนี้ก็ปัญหาเดิมอะคือหาที่ไหนอะเว้นแต่จะหาเด็กๆ ที่ยังไม่มีทีม rank สูงๆมาปั้น แต่มันก็ต้องใช้เวลานะ สุดท้ายครับทีม Secret จะเป็นยังไงต่อในทัวร์สองก็ต้องรอดูกันที่ Division สองแล้วล่ะครับ หรือว่าทัวร์ที่ทีม Secret จะลงแข่งในพวก Third Party นะ จริงๆ แล้วช่วงนี้ก็มีทัวร์ Third Party จัดแข่งนะครับ ทัวร์ที่ไม่ใช่ DPC แต่ Secret ก็ไม่ลงเลย น่าจะเป็นช่วงกำลังปรับทีมซะมากกว่า แล้วยิ่งเป็นทีมที่หาตัวเองไม่เจอเนี่ย แล้ว DPC มันแข่งแค่เจ็ดแมตช์นะ โอ้โห เหมือนโดนต่อยแบบต่อยยับยับอยู่ฝ่ายเดียวอะยังไม่ทันได้แบบพัฒนาตัวเองอะไรกลับมาสู้เลย จบซีซั่นแล้ว อ่ะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคุยหลังแข่งทีม Secret โดยเฉพาะเลยนะ ผมมาเพื่อขยี้โดยเฉพาะครับผม เพราะว่านี่คือจุดตกต่ำที่สุดของทีม Secret ที่เคยมีมา แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรบ้างกับทีม Secret ชุดนี้ คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปเลยครับ และทั้งหมดนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ตามแล้วกันนะครับ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่าฟังแล้วก็เชื่อทุกอย่างที่ผมพูดนะ ต้องคิดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ